เดี๋ยวพี่จะสรุปอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับ อัปเดต Solo Leveling นะ อันนี้เป็นอัปเดต Solo Leveling part ที่ 1 นะคุณผู้ชม ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีอัปเดต Solo Leveling part ที่ 2 ด้วย ซึ่งน่าจะมาสุดสัปดาห์นี้ก็ไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาสรุปอัปเดตรอบนี้ก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีเยอะเลยนะ ถ้าการฟาร์มเองมันเหนื่อยมาใช้บริการร้านเราได้นะ ร้าน EZCRY Store มีบริการรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่าย ID สุดคุ้มอีกด้วย ใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเพิ่มออร่าให้กับ buff กริสแล้วนะครับณตอนนี้ buff แดงไม่มีออร่ามาตั้งนานคุณผู้ชมมีสักที แล้วก็ตอนนี้นะครับจะมีSolo Leveling Raid นะครับก็จะเป็น raid อันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเป็น raid อันนี้นะครับนี่เป็น raid Hell City นะครับมีตั้งแต่ stage 1ถึง stage 6เหมือนกับ Marineford เลย เลือดมอนก็พอๆเลยนะกับ Marineford นะครับเลือดเท่ากันเลยแหละมั้งแล้วก็ layout เนี่ยเล่นง่ายกว่าด้วยนะเล่นง่ายกว่าเลยนะคุณผู้ชมประมาณนั้น ส่วนมีอะไร drop ใน raid บ้าง สิ่งที่ drop ใน raid Hell City นะครับหรือว่า raid Solo Leveling เนี่ยนั่นก็คือซองจินอูนะครับตัว rare เนาะเป็นซองจินอูที่คางยังไม่แหลมนะฮะ แล้วก็จะ drop เป็นของ EVO ซองจินอูด้วยนะฮะ ก็เอาไว้ EVO นะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่า drop ใน stage ไหนนะคุณผู้ชมก็ลองลงดูแล้วกันนะ stage 1-6 นะครับ ไม่แน่ใจจริงๆอันนี้ ยังไม่มีข้อมูลมาบอกนะคุณผู้ชมก็ลองเล่นดู stage 1-6 นะครับ ใครได้ stage ไหนก็ลองบอกด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับจะ remove เกี่ยวกับ Miss Love นะครับใน Limited Pack นะครับ ก็คือจะมีแพ็คใหม่เข้ามาแทนนั่นแหละ เป็นของเติมมาคุณผู้ชม อันนี้เราจะไม่พูดถึงเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เติมเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะมี Player Stat นะครับ ก็คืออันนี้ Profile กดไปปุ๊บนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเราเนี่ยเล่นมาแล้วกี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วินะครับ แล้วก็ได้อะไรมาเท่าไหร่บ้าง บอกหมดเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะเริ่มนับก็ต่อเมื่ออัปเดตนี้นั่นเองนะ อัปเดตก่อนหน้านี้มันไม่ได้นับนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีในเรื่องของฉายาด้วยนะครับ title นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังด้วยแล้วกันว่าฉายาไหนเนี่ยทำยังไงนะ ฉายาตอนนี้ก็โอ้โหมีเยอะอยู่นะ ฉายาแรกนะครับ Summoner Summon นะฮะ summon ตัวละครเนี่ย500 รอบนะครับโอ้โห ต่อไปนะครับเป็น Shadow Monarch นะครับ ฉายานี้เนี่ยก็จะได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยได้ Shadow Monarch อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร อันนี้ฉายา Tester ก็ต้องเป็น Tester นะ Shinobi ก็ต้องผ่าน X6 นะครับใน Desert Village Story Mode Ghoul Hunter นะครับก็คือ wave 50 ใน Star Mansion Infinite Mode นะครับ Millionaire ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ เป็นฉายาคนรวยประมาณนั้น ก็คือฉายานี้นะครับจะได้ก็ต่อเมื่อเรามี Emerald นะครับ1ล้าน โอ้โห อันนี้ทำยากอยู่นะ ฉายาคนรวยนะครับ ฉายาต่อไปนะครับJourneyman นะครับ ฉายานี้เนี่ยเราจะต้องเล่นโหมด story 1,000 รอบนะครับ ฉายาต่อไป Ace Rider นะครับ เล่น raid นะครับ 750 รอบนะครับ ฉายาต่อไป Warper นะฮะ เล่น Portal นะครับ ชนะ 250 Portal นะครับ ฉายาต่อไป Macro Master <laughs> อย่างชอบชื่อฉายาเราคุณผู้ชม Macro Master เนี่ยคือเราต้องเล่น challenge นะครับ ครบ 15,000 challenge สมชื่อฉายานะครับ ฉายาต่อไปนะครับ No River มั้งน่าจะอ่านประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย ฉายานี้เนี่ยเราต้องเล่นนะครับ ครบ 1,000 นาทีใน map นี้ ก็คือ AFK ไปนั่นแหละ ก็จะได้ฉายานี้มา ฉายาต่อไป Dedicate Defender นะครับ ฉายานี้ต้อง Kill Enemy นะครับ 3 ล้านตัวนะครับ ฉายาต่อไปต้องผ่าน 200 wave ในโหมด Infinite ไม่ยากนะคุณผู้ชม ถ้าเล่นในโหมด Infinite โหมด Normal นะ ฉายาต่อไป Lucky Avatar นะครับ ก็คือสุ่ม buff ให้ได้ buff อวตารนั่นเอง ฉายาต่อไปเบนไซเทน มั้ง ฉายานี้เนี่ยต้องสุ่มให้ได้ buff กริสนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฉายานี้คือออกโคตรยากนะครับ buff กริสเลยนะ ฉายาต่อไปนะครับเฟรกกี้ ฉายานี้นะครับเราจะต้องเล่นเป็นเวลา 420 นาที แค่นี้สำหรับระบบฉายาใหม่นะครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับก็จะเป็น Legendary Auto Sell on Banner 1 เดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่ะมาดูที่ banner เลย ที่ตั้งค่านะคุณผู้ชมด้านซ้ายบนตรงนี้ Auto Sell Banner 1 Beta นะครับ Auto Sell Banner 2 Beta นะครับแล้วก็จะมี Fast Banner ด้วยนะครับ เพิ่มเข้ามา ก็คือสุ่มเร็วนั่นแหละ นี่ อันนี้กดปิดเปิดใหม่คุณผู้ชม bug ครับ อันนี้ bug นะคุณผู้ชม อันนี้คือสุ่มช้า เดี๋ยวก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะว่าสุ่มเร็วกับสุ่มช้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ปิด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  ดูสิอันนี้คือสุ่มเร็วนะครับคุณผู้ชม Fast Banner แบบนี้ มันก็จะ auto sell ไว้ด้วยนะครับ auto sell ตอนสุ่มเสร็จนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ unit เนี่ยจะ level cap นะครับเลเวลตันที่เลเวล 85 แล้วนะครับ เห็นไหมไม่ใช่เลเวล 75 แล้วนะครับ หมายความว่า damage แต่ละตัวละคร unit เราเนี่ยก็จะเก่งมากขึ้นด้วย ประมาณนั้น เพราะว่าเลเวลเนี่ยส่งผลต่อ damage นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะมีแพ็คใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยคือของเติมนะคุณผู้ชม เป็นแพ็คใหม่เดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้เนี่ยผมไปดูรีวิวต่างชาติมาแล้ว ไม่แนะนำให้เติมนะครับ มันไม่เก่ง เหมาะสำหรับการสะสมมากกว่า เพราะว่ามัน limited นะ อันนี้ครับ bundle นะฮะ นี่ได้เป็นตัวละครนี้ คาซึมะนะครับ ตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชม คือซื้อแพ็คนี้ไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ทั้งตัวละคร unit ตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้ Emerald มาด้วย 35,450 Emerald ได้ reroll มาด้วยนะครับ 300 reroll เยอะอยู่นะ แล้วก็ได้ 25 skill tree reset มาด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ตามอันนี้เลยนะครับ แต่ประเด็นเลยนะครับ ตรงที่แพ็คนี้ game pass แบบนี้ gift ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย 7,999 Robux เนาะๆเน้นๆ dev กินอิ่มนะครับ โคตรแพงแล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะแก้เรื่อง bug ต่างๆนะฮะ พวก banner banner ค้าง banner bug นะครับ เรื่อง Spirit Shard bug นะครับ แก้เรื่อง raid นะครับ ที่แบบว่าแพ้ raid แล้วมัน raid ผ่านนะก็แก้แล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมี unit ใหม่มานะครับ 5 ตัว ตัวแรกนะครับจะเป็นซองจินอู แล้วก็เป็นเด็กเจอร์นะครับสองอย่างนี้เนี่ยจะ drop ใน raid นะครับคุณผู้ชมใน raid ใหม่นะ Hell City นะครับซองจินอูเนี่ยจะมาปุ๊บเป็นตัวระดับ rare นะ จะต้องใช้ซองจินอูเด็กเจอร์นะครับในการ EVO เป็นระดับต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครในแบนเนอร์มาใหม่นะครับ 4 ตัวด้วยกัน เป็นตัวนี้นะครับอีกริสนะครับ อัศวิน แล้วก็ไวท์ไทเกอร์นะครับ อันนี้คือ 2 ตัวแล้ว แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นชิโฮอินนะครับ ชิโฮอินเนี่ยก็จะเป็นตัวลับในตู้นะคุณผู้ชม เพราะว่าจากการดูแล้วมันเป็นตัวระดับ ultimate นะครับ อยู่ในแบนเนอร์ 2 ตรงนี้นะครับแบนเนอร์ 2 แต่เป็นตัวลับนะคุณผู้ชม อย่าลืมตัวลับ นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเป็นตัวลับนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเป็นชเว เดี๋ยวพี่จะเอา sneak ขึ้นให้ดูละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> มันยังไม่เข้าตู้นะครับ วางปุ๊บนะครับ อัปเกรด0เนี่ยตี ground เห็นไหม ตี ground ติดไฟเลยนะครับ อัปเกรด3ตีไฮบริด เดี๋ยวดู skill ดีกว่าคุณผู้ชมคร่าวๆนะครับ จาก sneak ใน Discord เดี๋ยวดู skill ค่อนข้างดีนะ นี่ครับบรึม นี่ติดไฟเผาไหม้นะครับ ดีอยู่ผู้ชม ติดเผาไหม้หมดเลยนะพวกนี้ อันนี้น่าจะวง bug นะครับ วงจริงน่าจะกว้างประมาณหนึ่งไม่สิ หรือไม่ bug เพราะว่าตรงนี้นะครับเห็นไหม มันแค่ระยะ 18 เองนะครับ แล้วก็เหมือนจะ EVO ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมจากอ่านใน Discord มา เหมือนจะ EVO ได้ด้วยนะครับ นี่เหมือนจะ EVO ได้นะคุณผู้ชม Flame Emperor นะครับ น่าจะ EVO ได้ด้วยนะครับสำหรับหัวหน้ากิลโชเวนะ ก็มีแค่นี้แหละจริงๆ อัปเดตนี้นะคุณผู้ชม นี่ครับ อันนี้คือซองจินอูที่จะมาใน part 2นะครับคุณผู้ชมเป็นซองจินอูสมัยที่สู้กับเอลน้ำแข็งตอน dungeon ระเบิดนั่นเองนะ นี่ครับ ประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แหละ